ฮะ เครื่องบินมายัง โอ้ นอนเหรอ พี่ซันไปนอน ทำยังไงนะลูก พี่ซันไปนอน อ๋อ พี่ซันไปนอน ตา <laughs> ชวนไปนอนแล้ว ตาชวนกลับบ้านแล้ว นั่น กลับบ้านหรือยัง ปะ ไปนอนกันเถอะปะ ไปอาบน้ำนอนเนาะ พี่ซันไปนอนแล้วเนาะ ไปไหม เออ ไปทางนี้ ไปทางนี้ บ้านเราอยู่ฝั่งโน้น บ้านเราอยู่ทางนี้ลูก เออ บ้านเรากลับ นั่นเห็นไหม น่ะ พี่พลอยกลับแล้วน่ะ ไป ไป พี่พลอยเรียกแล้วนั่น นั่นพี่พลอยกลับบ้านแล้วนั่น เออ ไปนอนก่อนนะ หนูไปอาบน้ำนอนก่อนเด้อ เออ นี่จอมยุทธข่อย บ่ย่างซื่อๆ เด้ จ้า ไปลูกไป น้องเพชรกลับบ้านก่อนเด้อ ไป พี่ซัน น้องเพชรกลับบ้านก่อนเด้อ นอน เอาขึ้นดีๆ ขึ้นดีๆ ระวังนะ ชึบ ฮึบ โอ้ย แข็งแรง โอ้ย มาแตะกอนนี่เด้ คลานขึ้นเด้ โอ้ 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 ยายขึ้น โอ้ย เบิ่ง ฮึบ ฮึบ โอ้ย เก่งจังเลย มาหอมหน่อย หอมหน่อย เก่งจังเลย หอมหน่อย โอ้ โอ้ ลุก ลุก โอ้ย เอายายลุกขึ้นด้วย โอ้ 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 วิ่งได้ไหม ว้า หน้าแดงเลย <laughs> พี่พลอยหน้าแดงเลย ว้าย มึงเขาดูพี่น้อง เดี๋ยวมึงเขาเบิ่ง นายสองคนนี่ เออนะ เออน่ะ เออน่ะ เย้ ตา ตาถ่ายรูป
ไปนะลูก มา
ไป ไป ไว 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 อุ้ย อุ้ย เอ๊ะ สาวร้อยเอ็ด เข็ดแล้วกับคำว่ารัก ซึ้งแล้วกับความอกหัก โอ้ย เครื่องบิน
ยับ
น่ารัก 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 อุ้ย ตาไปนู่นแล้ว ไปเร็วเร็วเร็ว อุ้ย เตะรถได้ไงลูก ไป ไป เอา มายายเก็บให้ ไป ไปเดิน เดินกลับบ้านนะคะ โอ้ย ดูหน้าหนูสิ โอ้ย เอาไปหยิบเอาไปที่บ้านเราไป เอาไปวิ่งไปให้ยายบีดูไปให้ยายบีดูนะไปให้ยายบีดูก่อนลูกไป <laughs> ตาถามว่าไหวบ่ไหวปะนะ <laughs> เจ้าฟังอร่อย ตาว่าอุ้มบ่ บ่อุ้มมาตา คันบ่ไหวตาสิอุ้มไหวบ่ไหวพะนะ <laughs> อ้วนน่ะเออเหนื่อย เออเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยนั่ง <laughs> กูเจ้าเวิกกูเจ้าเวิก <laughs>
เหนื่อย
หัวเวิกหนูหัวเขา
บอกว่าไหวไง
อุ้ยไหวไหมลูกไหวไหมโอ้เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยแล้วลูก ถอดรองเท้าเลยโอ้ยมึงแก้วเบิ้งเอามานี่ อึดอึด โอ้ยเหนื่อย
ไม่ไหวแล้ว
ให้ตาอุ้มเหรอ แม่ <laughs> น้องเพชร น้องเพชร น้องเพชรยิ้ม โอ้น้องพลอยยิ้ม
กลับบ้านเลย
เหนื่อยพะนะคน ถึงบ้านแล้ว ช่างยังทำงานไม่เสร็จนะคะ โอ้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 เอออ่ะอ่ะอ่ะเอ้ย จอมยุทธอยู่แล้ว จอมยุทธอยู่แล้ว โน่ จอมยุทธ เออ